สวัสดีค่ะ ดิฉัน อุรชาแซ่เล้าจากโรงเรียนวัดนิมมานรดีค่ะ วันนี้ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที ได้มีการฉีดวัคซีนให้กับเด็กนักเรียนในกลุ่มกรุงธนใต้ ณ โรงเรียนวัดอุดมรังสีเขตหนองแขมค่ะ โดยมีผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารงานพื้นที่ ผู้และผู้เกี่ยวข้องค่ะ ทั้งนี้กรุงเทพมหานครกำหนดฉีดวัคซีน Pfizer สร้างภูมิคุ้มกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้เด็กนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ที่สมัครใจฉีดวัคซีนประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน คน เข็มที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเข็มที่สอง ในวันที่ แปดถึงสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับจุดฉีดในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีทั้งหมด เจ็ด จุด คือ หนึ่ง โรงเรียนวัดอุดมรังสีเขตหนองแขม สอง โรงเรียนวัดลาดกระบังเขตลาดกระบัง สาม โรงเรียนวัดใต้ราษฎรนิรมิตเขตสวนหลวง สี่ โรงเรียนหนองจอกพิทยานุสรณ์เขตหนองจอก ห้า สำนักงานเขตทวีวัฒนา เขตทวีวัฒนา หก โรงเรียนวัดสแกงาม เขตบางขุนเทียน เจ็ด โรงเรียนพญามนภาสราชสีพิจิตร เขตบางบอน
นักเรียนมีที่ยืนอยู่นี้มีใคร ครับ มีเข็มหนึ่งไหมครับ จะได้แยกออกมา มีเข็มหนึ่งไหมครับ
สวัสดีค่ะ พี่รู้สึกไงบ้างคะกับการมาฉีดวัคซีน
ก็รู้สึกดีนะคะ เป็นการป้องกันอย่างหนึ่ง เพื่อให้ได้ไปเรียนที่โรงเรียน บางทีเรียนออนไลน์บางทีก็เรียนไม่รู้เรื่องค่ะ ถึงจะป้องกันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ไม่ตายอะ
เตรียมตัวยังไงบ้างคะก่อนมาฉีดวัคซีน
ก็เตรียมทำตัวให้พร้อมแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงเข้าไว้ค่ะเพื่อที่จะมา
นี่เข็มที่สองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนฉีดเข็มแรกแล้วมีอาการอะไร
ก็มีอาการเวียนหัวหน่อยๆค่ะ
ผอมณีวันศรีสวัสดิ์นะครับท่านผู้ในการเขตคลอง
ขณะนี้โรงเรียนวัดนิมมานรดีก็กำลังจะเข้าไปรับวัคซีนรอบสองซึ่งดิฉันก็จะต้องเข้าไปฉีดเช่นกัน
อ่าท่านผู้ในการเขตหนองแขมของพวกเราครับ
งั้นเดี๋ยวถ้าฉีดเสร็จแล้วเรามาติดตามกันต่อค่ะ
เอาวัดวัดนิมครับ
ที่นั่งรออาการค่ะ
วันทุมมา ณัฐการดุลสอนภูวดลผู้นาคนรากรคำสิงห์พงพิพัฒน์ประการไทย กิติกรขุดพันธ์วิชาดาอ่อนศรี นรินทิพย์ พันเกียรติณนิชาชัยศิลา
ดิฉันอุรชาแซ่เล้าขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันตอนเปิดเทอมค่ะ ขอบคุณค่ะ